เป็นคาเฟ่แบบท่องเที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์ก็ที่นี่ก็จะมีหลายโซนตอนนี้มีดูสัตว์ด้วย มีกวาง มีวัวนะสินค้าประเภทโอท็อป
มาถึงก็สะดุดตากับเมี่ยงดอกบัวเลย
ตอนนี้เป็นหน้าทุเรียนนะ นี่เขาก็มีทุเรียนมาด้วย มาจากสวนเลย คนไม่ค่อยเยอะนะครับบรรยากาศดี อันนี้เป็น บึงบัวนะครับ ไก่เขาย่างในนี้เลยนะเนี่ย ดูบัวเป็นที่เที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์นะครับ แล้วเขาทำเหมือนสวนสัตว์ด้วย มีสัตว์อยู่หลายชนิดเลยนะ โอ้ นกยูงลูก
สวยด้วยนะ ตัวเนี้ย
บ้านกระต่ายนะครับ กระต่ายจะอยู่ตามบ้านนี้ให้คนให้อาหารนะครับ
ตาลิดบ้าง ถือดีๆนะ
นี่ครับเป็นม้าแคะนะ
แล้วเดี๋ยว
ตัวม้ามันจะไม่สูงมากเนี่ย มาเดินดู โอ้โห มีบัวนี่เป็นสีขาวนะ